สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีผู้ติดตามทางหน้าช่อง YouTube ทุกท่าน สวัสดีทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มด้วยนะครับ ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 2667 นะครับ 2024 นะครับ กลุ่มฟุตบอลมหาสนุกก็ เริ่มมีมานะครับตั้งแต่ว่าเริ่มมีมาตั้งแต่กลางปี 63 ก็ 64 64 65 66 67 ก็กำลังจะเข้าสู่ปีที่ 4 นะครับผมก็ จะ 4 ปีเต็มก็เดือนพฤษภาคมแล้วกันวันเกิดผมแล้วกันนะครับผมเดือนพฤษภาคมนะฮะก็ นะครับ ขอสุขภาพแข็งแรงนะครับผมขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมเดินทางไปไหนมาไหนก็ ขอให้ปลอดภัยนะครับขอให้มีความสุขนะฮะ แล้วก็วันนี้ก็ถือโอกาสเปิดตัวนะครับผมผู้สนับสนุนรายใหม่ด้วยนะครับ มีกิจกรรมมานะครับก็เป็นกิจกรรม ลุ้นรับทอง1สลึงนะครับ ส่วนกิจกรรมอะไรยังไงก็เป็นยังไงก็ทักมาสอบถามได้ในกลุ่มนะครับหรือว่า สอบถามได้ในไลน์ส่วนตัวนะครับ ID ไลน์ผม 0888561026 นะครับก็ยังเปิดสอนอยู่นะครับไม่ได้ว่าไม่สอนนะผมก็สอนอยู่ปกตินะครับอยู่ที่ว่าใครจะทักมาหาหรือเปล่านะฮะ ใครจะกล้าคุยกับผมหรือเปล่านะครับ สอนก็สอนฟรีอยู่แล้วนะครับนะฮะแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีนะครับอะไรที่มันไม่สุภาพผมก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะฮะแต่ผมก็เป็นคนแบบนี้นะครับเป็นคน อาจจะหยาบคายนะครับแต่ก็จริงใจนะครับแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะแทงข้างหลังใครนะฮะอันนี้คือผมนะครับ ก็มีกิจกรรมในกลุ่มก็จะมีกิจกรรมลุ้นรับทองคำหนึ่งสลึงนะครับต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ผมก็จะเป็นคนจับฉลากแจกนะฮะก็จะแจ้งสิทธิ์ในกลุ่มว่า user นี้มีกี่สิทธิ์ได้ลุ้นนะครับแล้วก็จะไปตัดกระดาษออกมาเป็นคูปองแล้วก็เขย่าจับฉลาก อัดวิดีโอลง YouTube นะครับว่าใครจะได้ไปนะครับก็เป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับโปรเจกต์ใหม่ผู้สนับสนุนรายใหม่นะครับถ้าถามว่าเอ๊ะ มีผู้สนับสนุนรายใหม่แล้วรายเก่าอยู่ไหมก็ยังอยู่นะครับก็อยู่ก็ควบดูแลผมก็ดูแลควบคู่กันไปแค่นั้นเองนะครับผมหลายคนหลายท่านก็ช่วงนี้ก็โอ้โหปีใหม่นะฮะก็มีล่าสุดก็ไปโดนโกงมานะครับก็เป็นกำลังใจให้นะฮะเพราะว่ารู้สึกว่ามัน โดนโกงกันอยู่เรื่อยๆอยู่ที่ว่าคุณไว้ใจใครคุณเชื่อมั่นในตัวใครนะครับผม แล้วใครอยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ ID มาขอเข้ากลุ่มได้นะครับเข้ามาดูก่อนเข้ามาดูบรรยากาศได้เข้ามาได้เลยครับไม่ต้องซีเรียสนะครับผมจะสอนอย่างเดียวนะฮะ ผมจะสอนเดียวผมจะไม่ แนะนำเว็บไซต์ในไลน์ส่วนตัว แต่ผมจะลงในกลุ่มนะครับเพราะว่า ผมเป็น เรียกว่าเป็นผู้ดูแลนะครับแล้วก็เป็นคนที่คิด โปรเจกต์ตัวใหม่ขึ้นมาร่วมกับทางผู้สนับสนุนนั่นเองนะครับจะมีกิจกรรมอะไรดีๆก็รอติดตามได้ในกลุ่มแล้วกันนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ กำลังจะเข้าดาวพอดี นะครับขอตัวไปเข้าดาวก่อนใครที่ปาร์ตี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับเดินทางกลับบ้านก็ขอให้ปลอดภัย สวัสดีปีใหม่ครับ